โอ้สวยมากเลยอ่ะ สวย สวยงามมากเลยครับ แล้วก็ตรงนี้คือพระธาตุเชิงชุมนะครับ วันนี้มีอ่าเวทีนะครับผมที่ตลาดผ้าครามนะครับ ไหว้พระเบิ่งคราม งามวิถีถิ่นสกลนะครับสวัสดีครับเป็น
บ่แม่นนางงามค่ะ เป็นนางหาบค่ะ
อ๋อมือมือก็คือเล่นคามมาใช่ไหมครับ
มือย้อมคามมาค่ะรีบย้อมเสื้อมาขายในวันนี้นะคะ
มือย้อมคามมาเอ้ย เอ้าทำไมคามมันหลายกลิ่นจังอะ
ได้กินค่ะ ไม่มีใครทำได้มีแต่เรานี่แหละคนอื่นเขาทำไม่ได้ค่ะ
ทำทำไมคามมันหลายกลิ่นจังเลยครับ
เพราะแต่ละตัวนี้จะมีสมุนไพรแตกต่าง
แล้วเบอร์แปลว่าอะไรครับ
ระเบิดคำสร้อยค่ะคำ
อ๋อ
เป็นคำสร้อยค่ะใช้
สร้อยเป็นคำสร้อย
อ๋อ
ในจังหวัดสกลนคร
อ๋อ
ภาษาภูไทยเข้าเลย
ร้อนมากเลยนะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมวันนี้คุณนายเที่ยวเก่งนะครับผมวันนี้เราอยู่ที่สกลนครนะครับผมผมพาทุกคนมาเที่ยวพระธาตุเชิงชุมนะครับนมัสการนะครับผมแล้วก็เราจะเดินตลาดผ้าครามกันนะครับ ตามมาเลยนะครับ อันนี้พระธาตุเชิงชุมตอนเย็นนะครับผมบรรยากาศตอนเย็นนะครับ บรรยากาศเงียบสงบนะครับ ทุกคนส่วนมากเขาจะมาตอนกลางวันนะครับ ตอนกลางคืนก็จะไปบรรยากาศประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นที่ไหว้พระข้างในก็จะมีพระพุทธรูปด้านในนะครับ วันนี้เราจะแค่ผ่านนะครับ วันหลังเราจะมาใหม่นะครับ สวยงามมากเลยครับ แล้วก็ตรงนี้คือพระธาตุเชิงชุมนะครับ วันนี้มีงานอะไรอ่ะ เขามีงานใหญ่ วันนี้มาพระธาตุเชิงชุมนะครับ กับเพื่อนเพื่อนแขกนะครับผม
เห็นเลยเหรอ
ฮะ อะไรนะ
ไม่เห็น
เห็นนั่นไง
อะไร
นี่ไงเรามากับแขกนะครับผม วันนี้แขกมาทำธุรกิจที่สกลนครนะครับ เลยได้เจอกันนะครับผม
มาขอพรค่ะ
วันนี้มีงานอะไรก็ไม่รู้ครับผม เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ไปทางนี้ไปทางนี้ จะเข้าไปในงาน ค่อยออกมา โอ้สวยมากเลยอ่ะ สวย
ยูถ่ายให้เถอะ
หืม
อย่าหมุนกล้องเร็ว
เห็นเห็นค่อยไหมเห็นค่อยไหม
มันมืดที่พี่นายไม่เห็นเลย
ไม่เป็นไร จะได้ประหยัดบัตรสวยไหมครับผม นี่พระธาตุเชิงชุมตอนเย็นนะครับ บรรยากาศดีมากครับผม นี่เพื่อนแขกนะครับ วันนี้มีกิจกรรมนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับมีกิจกรรมอะไร
จากแบรนด์คณะเจริญครามนะครับคุณปันยกและเด็กหญิงสุภัสรา
เขาประกวดอะไรก็ไม่รู้ครับ ระยิบระยับเห็นไหม
อ่ะขอ mini heart เร็ว
ระยิบ ระยับระการ
mini heart หน่อยอ่าน่ารักมากครับเดี๋ยวเดินลงมาข้างล่างเลย
อลังการ ตาครับ สงสัยวันนี้เรามานะครับมีกิจกรรมครับวันนี้ทางนี้ได้ไหม
นายแบบนางแบบของเราเนี่ยมีทุกรุ่นทุกวัยเลยนะครับ
เขาประกวดนางแบบเนี่ย
ขอเสียงปรบมือให้กับกำลังใจนางแบบตัวน้อยของเราด้วยครับ แบรนด์ต่อไปนะครับจากครามไพลินครับ
อ๋อเขาเขาประกวดผ้าครามเนี่ย
คุณฉัตรทิพย์นะครับกับคุณบุญยภพครับ ครามไพลินนะครับก็จะเป็นผ้าย้อมครามนะครับและย้อมสีธรรมชาตินะครับออกแบบตัดเย็บแบบทันสมัยนะครับถูกใจวัยรุ่นนะครับ มีทั้งเสื้อยืดนะครับที่มีการปักคำว่าสกลนคร
วันนี้มีกิจกรรมนะครับผม
และอีกหนึ่งสาวนางแบบของเรานะครับ
เขาเดินแบบผ้าครามนะครับผม
จากแบรนด์ชลิสาผ้าครามนะครับคุณมินตรารัชชานนท์ครับเชิญเลยครับ เป็นทั้งดีไซเนอร์ผู้ตัดเย็บนะครับแล้วก็ผู้แสดงแบบเองเลยครับ
วันนี้มีอ่า เวทีนะครับผมที่ตลาดผ้าครามนะครับ
และเลยนะครับเชิญเลยครับเชิญบนเวทีเลยนะครับ ทุกแบรนด์มีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับมีความสวยสดงดงามและสิ่งที่เราเห็นในวันนี้ก็คือความคิดสร้างสรรค์ในการออกแบบและนี่คือเทรนด์ผ้าย้อมครามที่สกลนครของเราในปีนี้นะครับ
ยาย เดินไหมเนี่ยหรือยังไง เอาไว้ก่อนจะเพิ่งโทรหากัน
ปีต่อไปอาจจะเปลี่ยนรูปแบบใหม่นะครับก็ต้องติดตามในปีหน้านะครับหรือว่าคอลเลกชันต่างๆก็จะออกมาอยู่เรื่อยๆนะครับชอบแบรนด์ไหนสนใจแบรนด์ไหนนะครับก็สามารถที่จะติดต่อได้เลยนะครับทุกๆแบรนด์นะครับติดต่อทางเพจไม่ได้ก็มาที่ถนนผ้าครามสกลนครได้เลยนะครับ
เดินไหมเดินตลาดผ้าครามไหม
โอเคครับผม ขยับให้กันนิดนึงนะครับสว่างหน่อยนะครับ finale ของเราในวันนี้นะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านพาณิชย์จังหวัดสกลนครด้วยนะครับมาแสดงแบบกับเราในวันนี้ด้วยครับมากับน้องหนูตัวน้อยนะครับผม
บรรยากาศรอบตลาดผ้าครามนะครับผม อันนี้ ตอนกลางคืนก็จะได้อีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ
แบรนด์ต่อไปนะครับเงินครามน้ำแซ่บครับ
สวยงามไม่แพ้กลางวันเลยนะครับ เห็นไหมครับผมอันนี้
เชิญนางแบบ
บรรยากาศตอนกลางคืนนะครับ
รับมอบเลยนะครับเงินครามน้ำแซ่บครับ
เอ่อรวบรวมมาครึ่งซองก็ได้นะคะลองชิมดูก่อนค่ะก่อนที่จะเทใส่ซองนะคะ วันนี้เรามาเปิดตัวให้กับ พี่น้องที่อยู่ชุมชนวัดพระธาตุนะคะได้รู้จักนะคะปกติอยู่แต่บนโลกออนไลน์นะคะแล้วก็เรามีอาชีพประจำอยู่ด้วยนะคะ
วันนี้เรามางานไหว้พระเบิงคราม งาม วิ
มีอาชีพประจำก็สามารถสร้างรายได้ได้กับก๋วยเตี๋ยว
งามวิถีถิ่นสกล ถนนผ้าคามละเบอนะครับผม
ซองสีส้มๆนี้นะ
บรรยากาศถนนผ้าคามนะครับ
ค่ะ
กิจกรรมวันนี้นะครับผม อันนี้คือกิจกรรมวันนี้นะครับ ไหว้พระเบิ่งคราม งามวิถีถิ่นสกลนะครับ สวยดีอะไรนะ โอ้ย ฟ้าคุณพี่เราก็ผู้งามแท้ อันเป็นนางงามป่ะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเป็น
บ่แม่นนางงามค่ะ เป็นนางหาบค่ะ
อ๋อมือมือก็คือเล่นคามมาใช่ไหมครับ
มือย้อมคามมาค่ะรีบย้อมเสื้อมาขายในวันนี้นะคะ
มือย้อมคามมาโอ้ย คือผู้งามนะครับ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
เออเขาสวยแบบ ถึงมีอายุก็สวยเหมือนเมียคนอายุไง
ขอบคุณหลายๆจ้ามาได้ไสคะ
สวยเคยประกวดที่ไหนมาครับสารคามครับ
บ่ค่อยประกวดไสเลยค่ะ
พอดีเลยหน้าเขาแบบมีกรอบด้วย ขายดีป่ะครับ
ขายดีอยู่ค่ะข้าวต้มเหลือแค่นี้ค่ะ
ครับ อันกระเป๋าหนัก เดี๋ยวผมบอกกลับมาใหม่เด้อครับ ผมมาอุดหนุนครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะยินดีค่ะ
เขาก็มีกิจกรรมของเขานะยายนะ มีกิจกรรมของเขาไง นี่ของชอบนี่ มีหอดรองเท้ามีทุกแนวเลยตัวนี้ครับ มีกระเป๋ามีรองเท้า บรรยากาศท้ายๆซอยนะครับผม ฝั่งนี้ครับ ร้านก็ไม่ค่อยคึกคักเท่า ฝั่งทางนู้นนะครับ อันนี้ช่วงดึกแล้วนะครับ ก็ ทยอยเริ่มเก็บแล้วนะครับ มี เสาร์อาทิตย์นะครับ ถ้าตลาดผ้าคามครับผม
ควรจะไปไอ้นี่ไปสอบมบัญชี
ไม่ใช่เฉพาะมีผ้าคามนะครับ มีร้านนวดด้วยนะครับ อันนี้คือประคบผ้าคามใช่ไหมครับ
มีลูกประคบหน้าประคบตัวแล้วก็ประคบประคบไหล่ค่ะสาม
มีสบู่
ลูกสามขนาดค่ะแล้วก็มีสบู่คำสกัดเย็นค่ะ
มีสบู่ด้วย
ตัวนี้เป็นต้นแบบนะคะ มันยังไม่ได้ขายค่ะ
เหรอครับผม
ค่ะ
อันอันไหนหน้าครับเนาะ
หน้าตัวเล็กๆค่ะ จะพอดีหน้า
อันนี้อันนี้หน้า
ประคบเองก็ได้ แล้วก็ให้เขาประคบให้ก็ได้ค่ะ เป็นตัวเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ ลอง
ครับผม
ดมกลิ่นได้นะคะ จะหอมมากค่ะ เพอเป็นสมุนไพรค่ะ ต้องต้องเอาแมสออกนะคะ
ครับผม ได้กลิ่นครับหอมมากครับ
หอมไหมคะ
อืม หอม
จะมีสมุนไพรทั้งหมดสิบเจ็ดชนิดเลยค่ะ
นี่ ครับผม อันนี้ก็หมอนวดนะเนี่ย
ใช่ไหมคะโอเคไหมคะ
แต่ว่าอันนี้อันนี้มันมันชื่นดมแล้วอยากดมอีกเหรอ
มันมีหลายกลิ่นนะคะลอง
เป็นยาเสพติดหรือเปล่าเนี่ย
ดูหน่อยค่ะ มันต่างกันไหมคะเพื่อนเพื่อนก็เป็นหมอนวดเหมือนกัน
อ่ะ เอาจริงเหรอ
ใช่ค่ะ
อะไรคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
เออ
ค่ะ
อันนี้ อันนี้อันนี้จะละมุนขึ้น
ได้ต่างใช่ไหมคะ ละมุนใช่ไหมคะ
แต่ว่าผมชอบแรงๆตัวเนี้ย
นะคะลองลองลองอีกค่ะ
แต่แต่แต่ตัวเนี้ยละมุนครับ
ลองอีกค่ะ
ค่ะ
เอ้าทำไมคามมันหลายกลิ่นจังอะ
ได้กินค่ะ ไม่มีใครทำได้มีแต่เรานี่แหละคนอื่นเขาทำไม่ได้ค่ะ
ทำทำไมคามมันหลายกลิ่นจังเลยครับ
เพราะแต่ละตัวนี้จะมีสมุนไพรแตกต่างกันค่ะ
แล้วแล้วสบู่นี่คือยังยังไม่มีมาใช่ไหมครับ
ฮะมีมี
เพราะว่าหน้าสำหรับผมเนี่ยยังไม่ใช้หรอ
มีแค่นี้แหละค่ะ คือยังไม่ขายค่ะ
หมายถึงว่าที่บอกว่าเป็นตัวอย่าง หมายถึงว่ายังยังไม่ผลิตใช่ไหมครับ
ใช่ ยังค่ะ เป็นเป็นต้นแบบค่ะ อยู่ระหว่างการดำเนินการจดสูตรของสบู่อยู่ค่ะ หนูเจ๊กเสียใส่กระเป๋าแล้วอันหนึ่งค่ะ
อ๋อ
อาจารย์อ้อ
อ๋อคุณพี่เปล่ะครับเป็นเจ้าของร้านครับผม
ค่ะ
ค่ะ
พอดีว่าเรามาจากมหาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิเขตสกลนครอันนี้ดรนุชวดีค่ะ
โอ้ โอ้สวัสดีครับ คุณพี่ด็อกเตอร์ครับสวัสดีครับ
ค่ะ เชิญอาจารย์ไทยรัฐของไทยรัฐค่ะ
ยืนหนูว่าขายตะกร้ากับเสือค่ะ
ทีนี้ค่ะ
โอ้ อันนี้ของหมู่บ้านทั้งไหนครับผม
ท่านบ้านบงเหนือ
บงเหนือค่ะตะกร้าหวาย
ค่ะ ตะกร้าหวาย
กับเสือกกค่ะ
พอดี
บงเหนือมีกกเยอะก็เลยทำเป็นกก
ค่ะ ค่ะ
กกตัวนี้ทำยากมากเลยนะคะ ตัวนี้ต้องยกผิด ต้องใช้มือดีดทีละเส้นทีละเส้นถึงจะได้ ส่วนตัวนี้ใช้แบบค้ำค่ะ
ต่าง
และลายแต่ละตัวเนี่ยจะเหมือนกับลายผ้าถุงลายผ้ามัดหมี่เลยค่ะ
สวยมากอ่ะ สวยมากอ่ะลายเซ็น
ผืนหนึ่งกว่าจะได้เนี่ยใช้เวลาประมาณห้าเยอะมากเลยค่ะ
แต่อันนี้หอมมากเลยนะครับ
ค่ะ เป็นสูตร
หอมค่ะ
คือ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 ด้วยความมันเป็นเอกลักษณ์ก็คือของตำบลคลาไอ้ยตำบลไร่เนี่ยเขาอยู่
ผมชอบมากเลยอะ
ตำบลคามแล้วค่ะ
บนพื้นที่สูง <laughs> เขาอยู่ที่ภูไอ้เทือกเขาภูพานไงคะตำบลไร่อะวัดภูผาเราน่ะใช่
ครับ ผม ผมก็เพิ่งย้ายมาอยู่นาคำครับ
อ่าบ้านนาคำบ้านนาคำ
ใช่
บ้านนาคำทางขึ้นภูพาน
บ้านนาคำอยู่ในทางทางภูพานเพราะฉะนั้นครามจากที่เราเราลงพื้น
ใช่ <laughs> ดมแล้วอยากดมอีกอ่ะ
ที่เราลงพื้นที่เก็บข้อมูลนะคะก็คือถ้าครามของที่เชิงภูไทยเชิงภูเนี่ยมันจะมีคุณภาพดีกว่า
เป็นไรเนี่ย ครับผม อืม
นะคะ แล้วก็ผลิตมันจะเยอะ เพราะฉะนั้นมันจะเลยกลายเป็นว่ามันเป็นเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ของเขา
คุณคุณคุณพี่ผมขอนามบัตรได้ไหม
พรีเซนเตอร์พร้อมแล้ว
อ๋อ ติดต่อ
ตัวนี้มันเป็น
ในเพจก็ได้ค่ะ
ยังไงครับ
มีมีเพจตัวเองอยู่เพจครูนาง
ไหนผมผมถ่ายตรงไหนได้เพจของคุณพี่
ตุ้ยตุ้ยขอลองขอเสื้อหน่อยตุ้ยมานี่ มีเพจมีเพจส่วนตัวอยู่ค่ะ แล้วก็มีอันนี้มีเพจอันนี้ด้วยเพจ
นี่ถ่ายก็ได้ น้องหันหลังมาเดี๋ยวพี่ถ่ายเอา โอเค
อ่าอันนี้เพจของคุณครูนางนะคะครูนางก็คือคนนี้แหละค่ะ
คุณนางนะครับผม
ไม่พูดไม่ว่าอาจารย์นางค่ะด้านนี้ก็จะเป็นเสื้อท่องเที่ยวเฮาภูไทยใส่ใจกันระเบิดพอดีทำท่องเที่ยวด้วย
เนี่ยเนี่ยคุณนางนะครับ ระเบอแปลว่าอะไรครับ
ระเบิดคำสร้อยค่ะคำ
อ๋อ
เป็นคำสร้อยค่ะใช้
สร้อยเป็นคำสร้อย
อ๋อ
ในจังหวัดสกลนคร
อ๋อ
ภาษาภูไทย กินข้าวก็พี่เหลอเอสพี่เหลอไปซิเลอร์
อ๋ออ๋อซิเลอร์นี่คือยอ
สระเออ สระเออไม่สระเออคือภาษา
พอสารคามก็มียอยอ ยอท่าขนยาง
อ่าอ่า
ไปใส่ระเบอร์
ระเบิดอ่าอันนี้คือระเบิดภาษาภูไทย
อือ อ่ะอันนี้ไม่ใช่ระเบอร์นี่คืออะไรนะ
ระเบิดอันมันก็
ระเบิดระเบิดคำสร้อยไงคะ
เป็นคำสร้อยค่ะ
อ๋อ
คำสร้อยของภาษาภูไทยค่ะอ่าทีนี้ตัวนี้นะคะก็คือเราก็มาทำแบรนด์ให้กับให้กับตำบลเขาก็คือราชมงคลกระทรวงอวนะคะนำโดยราชมงคลเราร่วมกับตำบลเทศบาลตำบลไร่
ครับผม
ลงพื้นที่ช่วยเหลือชาวบ้านพอดีหนูนะดูแลตำบลไร่และตำบลไร่มันเป็นเรื่องของครามที่เขามีเอกลักษณ์อัตลักษณ์แล้วตำบลไร่เนี่ย
ครับผม
เขาโดดเด่นเรื่องครามมากเขามีคราม จี ไอ คุณแม่พีระอะไรเนี้ยแต่ทีเนี้ยอันนี้ไอเดียของการทำก็คือว่าเรามองว่าเรา
ต่อยอด
เราฉีกแนวเวชสำอาง
หมายถึงว่าว่าต่อยอดหมายถึงว่าปกติมัน มันเป็นเสื้อผ้าไงครับ
ใช่ใช่มันใช่ค่ะ
ทีนี้ มันก็คือนวดหน้าแหละมันผมเคยเห็นนะมันเล็กๆนวดหน้าแต่ว่า อันเนี้ยมันหอมและชื่นใจไง
ใช่ค่ะมันคนละสูตรกับนี้นะคะพี่เขาจะทำคนละสูตรมาค่ะคนที่ทำก็คือเกษตรกรคนที่เขาทำเกี่ยวกับสมุนไพร
ครับผม
สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรของหน้าเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับใบหน้าส่วนสูตรนี้ก็คือเรื่องของการผ่อนคลายมันก็จะมีเถาเอ็นอ่อนมันก็จะมี เอ่อมันมันก็จะมีสมุนไพรที่แตก
มันจะมีสมุนไพรแทรกเหมือนเหมือนตัวนั้นไง
ใช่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 ค่ะถูกต้องค่ะครามเราก็เป็นครามอินทรีย์สมุนไพรก็เป็นสมุนไพรอินทรีย์ที่ที่ที่ท่านเขาก็จะมีใบ จี พี หาเรียบร้อยนะคะหนูก็เลยมาตั้งแบรนด์ให้เขาเป็นแบรนด์ใบครามใบครามงามด้วยสมุนไพร
ครับผม
นะคะก็เป็นที่ไปที่มาของตัวนี้ค่ะถ้า
อืม
คือชาวบ้านเขาก็โอเคมันก็ฉีกแตกออกมาได้อะ
ผมเคยเห็นแต่หมอนหมอนครามแล้วที่มันหอม แต่นี่
ไอ้ไอ้ส่วนตัวนี้ก็เช่นกันค่ะทำมาสามเวอร์ชันแล้วเราลองผิดลองถูกมาเรื่อยๆ นะคะจนจนกระทั่งรู้สึกว่าถูกใจตอนนี้คนติดต่อไปขายต่างประเทศสองสามเจ้าแล้วที่ที่อยู่ตรงนี้นะยืนอยู่ตรงนี้ไม่กี่ชั่วโมงคนติดต่อเยอะมาก เอ่อระดับบิ๊กบิ๊กขอเอาเขาจะขอติดต่อมาซื้อให้เป็นของที่ระลึกเขาบอกว่ามันมันมันเป็นเกรดพรีเมียมด้วยความว่าแต่ละก้อนแต่ละก้อนจะมีลายไม่เหมือนกันถ้าเราส่องไฟนะคะถ้าเราส่องไฟดูเนี่ยลายมันจะไม่เหมือนกันเลย
ใช่ครับ
บังเอิญมันมีมีติดสติกเกอร์เดี๋ยวนะหนูตัดถ้าหนูเอาสติกเกอร์ออกเนี่ย
ไม่เป็นไรครับ
ถ้าเราแกะเนี่ยหนูจะบอกว่าแต่ละลายเนี่ยจะไม่เหมือนกันเลยนะคุณพี่เนี่ยเนี่ยอันนี้ก็ไม่เหมือนกันนะ
นี่ไง ใช่
เนี่ยไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันครับ
ไม่เหมือนกันสักลายเลยค่ะ ไม่เหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีความเป็นเป็นไทยเอกลักษณ์
Original
original นะคะ อันนี้เป็นต้นไม้เห็นไหมมันก็จะไม่เหมือนกัน
ครับผม
ไม่เหมือนกัน แล้วอันนี้ไข่มุกครามด้วยเราก็เลยมองว่ามันเป็น
อืม อันเนี้ยเคยเห็นครับเคยเห็นทรงเนี้ย
มรกตมันคล้ายๆมรกต อันนี้มันเป็นทรงทิวลิป
แต่ว่าทรงน่ะเคยเห็นแต่ว่าไอ้ที่เป็นคำน่ะยัง
ใช่ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวเราก็ไปทำบล็อกของเราใหม่
ครับผม
เราทำบล็อกที่เป็นเอกลักษณ์ของเราเอง
เดี๋ยวก็คืออยู่ในเสื้อนั่นเนาะถ้าผมถ้ามีคนติดต่อนะครับผม
ได้ค่ะ
อะไรนะครับผมเพจอะไรนะ
ครูครูนางปั้นสตาร์ทอัพ
ครูนางปั้นสตาร์ทอัพนะครับผม
หรือว่าอันนี้เราก็จะมีเพจใบงามงามใบครามงามสมุนไพร แล้วเราก็มีจำหน่ายที่ Shopee ด้วย
อ๋อใน Shopee
เบอร์ศูนย์เก้าสามสามสองศูนย์สี่เก้าแปดสามก็เบอร์นางเองละค่ะ
โอเคครับขอให้ร่ำรวยนะครับพอดีเพื่อนรอแล้ว
ค่ะ อ๋อสาธุค่ะขอบพระคุณมากนะ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับน้องๆนะครับผมที่สถาบันราชภัฏไม่ใช่ราชภัฏสกลนครนะครับ อาชีพเสริมเวลา ถ้าบ้านเราเวลาเดินมาก็จะมีแต่เสื้อผ้าธรรมดาอยู่นี่ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอ๋อนึกว่าเซเว่นไม่ใช่เซเว่นถึงใจยายแขกเลยเนี่ยร้านเนี้ยไม้เท่าไหร่ครับ
สิบบาทจ้า
กินลูกชิ้นไหมอยากกินลูกชิ้นอยากกินลูกชิ้นเขาไม่กินน้ำจิ้มนะเจ้ากินไหม
ไม่ค่ะ
เจ้ากินน้ำจิ้มไหมเขาไม่เอาน้ำจิ้มเอาผมไม่เอาผักไม่เอาอะไรครับผมจะจะกินไปเลย
จ้าจ้า ค่ะ
ผมมีมีมีย่างไอ้นั่นพร้อมย่างไอ้ย่างพริก
ขยะใช่ไหม
เราเดินเหนื่อยเราก็หิวแต่จริงๆมาสกลเราต้องได้กินกล้วยจับนั่นเนี่ย
จับต้องกลางวัน
ครับผม
ก็จ่ายแล้วเด้อสองไม้ได้จ้า
ประมาณนี้ก็ได้ครับมันสุกมาแล้วล่ะ
ใช่
ขอบคุณครับไปยายอีกไม้หนึ่ง
อีกไม้หนึ่ง คือเอาเลย
ร้อนมากเลยนะ
ไม่จิ้ม โอเคค่ะขอบ
ขอบคุณครับ
ค่ะ นะคะ ชิ้นยืนกินอย่างนี้เหรอ
เดินกิน
อ๋อเดิน
ไม่ใช่ยืนกินเดินกิน
สแกนจ่าย
สงสัยจะบ่มักเล่นดนตรีเหรอ
มาไปนั่งกินเบียร์ละลังสองลัง
ไม่น่าหุ่นเป็นอย่างนั้น
เขาโยก
ฝากเป็นความหมายจากเบาเบาเบา จังใดจังใดใจอย่าลืมคนเก่า มันไปใส่อายอย่าลืมหักเขาเคยสาบานวันเราอย่าลืมคำเอาเด้ออายเด้อ เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่า น่ารักจริงๆเลย โชคดีไม่ใช่สมหวังดังใจเท่าเด้ออายให้เก็บเงินได้หลายหลายสิคิดฮอดอายอยู่เสมอ อายก็อย่าลืมคำที่ขอร้องจากน้องเด้อวันที่สิบสามตามนัดเจอสงกรานต์ปีหน้า เอามาพบ กัน เอาไหนขอเสียงอายุแดนเซอร์สิบห้าหน่อยได้ไหม เป็นไงล่ะ ขนาดเต้นยังมีแรงร้องนะ อ่ะเฮ้ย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  อุ้ยแอลดีกว่านักร้องหมดนะ หนูชอบจังเลยแดนเซอร์คณะนี้อ่ะอยากจ้างไปทุกงานเลยอ่ะเฮ้ยเฮ้ย โชคดี นะ ฝากเป็นความหมายจากเมื่ออายเบา เบา จังใดจังใดใจอย่าลืมคนเก่า มันไปใส่อายอย่าลืมหักเขาเคยสาบานวันเราอย่าลืมคำเอาเด้ออายเด้อ เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่า โชคดีไม่ใช่สมหวังดังใจเท่าเด้ออายให้เก็บเงินได้หลายหลายสิคิดฮอดอายอยู่เสมอ อายก็อย่าลืมคำที่ขอร้องจากน้องเด้อวันที่สิบสามตามนัดเจอสงกรานต์ปีหน้า เอามาพบ กัน นักร้องว่าได้เมื่อยร้องเพลงเนี่ยพี่ อากาศมันจะเป็นอบเอาเหลือเกินเนาะมื่อนี้เนาะ สงสัยฝนสิตกแล้วแม่เนาะ เอาตั้งแต่ตอนกลางเว้นแหละนะ แต่คุณแม่แดนเซอร์เราก็ไม่ยอมแพ้นะ สู้ตายเนาะพี่เนาะ เอาอีกป่ะแม่ คุณแม่ ให้ถามเนี่ยกินยาบ้ามันจะเป็นขึ้นเต้นกระเดือกกระดอเดียว แม่เกษียณมาแม่ไม่ได้กินอะไรยาไม่ ใจหมดลูก คุณแม่น่ารักมากแซวคุณแม่เล่นคุณแม่บอกว่าไม่ได้กินยาบ้านะแต่คุณแม่ชอบเต้นด้วยออกกำลังกายพี่ เฮ้ยเฮ้ย เยี่ยม โอ้โห ใจสู้พวกเราแล้วแม่เนาะ ป้า น้ำ